รถครอบครัว 7 ที่นั่งใหม่ๆ สวยๆ เข้าอีกหนึ่งคันนะครับ Isuzu MU-X 1.9 The Onyx ตัวขับ 2 ตัวนี้รุ่นพิเศษนะครับ สีขาวมุก สภาพตัวรถต้องบอกว่าสวยกริบแน่นอน ตัวนี้ 789,000 ลักษณะภายนอกสีขาว ภายในสีดำ พี่ๆ สนใจรถคันนี้ติดตามชมคลิปเต็มของพี่วีนะครับ รับประกันได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับผม สวัสดีครับ พี่วีที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้พี่วีต้องบอกเลยนะครับว่ามีรถครอบครัว 1 คันมานำเสนอสำหรับพี่ๆนะครับ แต่ก่อนจะชมคลิปนะครับพี่วีฝากกดติดตามกดถูกใจกับเพจของเพชรยนต์ด้วยนะ แล้วติดตามไว้มีรถสวยแบบนี้เข้ามาใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใครนะครับ วันนี้พี่วีภูมิใจนำเสนอรถครอบครัว 7 ที่นั่ง 1 คันของค่าย Isuzu นะครับผม นั่นก็คือเจ้า Isuzu MU-X 1.9 The ONYX ตัวขับ 2 ปี 19 คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสภาพตัวรถเนี่ยสวยกริบแน่นอนนะ ลักษณะของตัวรถคันนี้นะครับ ด้านหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับผม โคมลูกแก้วใสๆกิ๊กๆแน่นอนนะ รวมไปถึงในส่วนของตัว Daytime Running Light LED มีมาให้ครบๆ ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้ซ้ายขวาใสกิ๊กๆแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับ สีขาวมุกตัดกับตัวสีดำ Piano Black ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจบครบจริง ๆ นะ ลักษณะของตัวชุดกันชน โป่งซุ้มล้อทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงามแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงตัวนี้ต้องบอกว่ากริบแน่นอน ลักษณะของตัวล้อนะครับ ตัวนี้ได้มาเป็นล้อแม็กเดิมแท้ขอบ 18 นิ้วจากโรงงานนะครับ สัญลักษณ์ Isuzu อยู่ติดตั้งครบๆแบบนี้ ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยไม่มีเบียดแน่นอนนะครับ รัดมากับยาง Bridgestone นะ ตัวนี้ต้องบอกว่ายางใช้งานได้ยาวๆแน่นอน ดอกยางยังลึกๆนะครับผม ตัวยางยังนิ่มๆนะ ลักษณะของตัวโครงสร้างด้านในครับ ลักษณะของตัวเบ้าโช้คทุกอย่างเป็นเดิมแท้โรงงานมาแน่นอนนะครับน็อตในส่วนของตัวการดีดด้านล่างยังคงเป็นน็อตเดิมเห็นไหมครับว่ายังไม่เคยมีการถอดแกะแน่นอนนะครับ ลักษณะของตัวไฟเลี้ยวครับผมติดตั้งไฟเลี้ยวซ้ายขวามาให้ สีเดียวกับตัวรถนะครับผมลักษณะของตัวชายบันได ตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานสภาพสวยๆ สีดำสวยๆเก็บๆไร้ริ้วรอยแน่นอนนะครับรถคันนี้มีการติดในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้ว ตรงรุ่นสัญลักษณ์ MU-X มาให้เรียบร้อยครับ กระจกยังคงเป็นกระจกเดิมแท้ของ Isuzu แบบนี้ติดตั้งมาให้แล้วรอบคันนะครับ มือจับเป็นโครเมียมแบบนี้ด้วยนะ ตัวนี้กันรอยได้นะครับ ลักษณะของตัวล้อตัวนี้นะครับจะได้เป็นแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ รัดมากับยางต้องบอกว่า Bridgestone ตัวนี้ขับดีอยู่แล้วนะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อมีมาให้ครบๆแบบนี้ มาดูกันต่อในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ ไฟท้ายยังคงเป็นไฟท้ายเดิมของ Isuzu นะ ลักษณะของตัวสัญลักษณ์อยู่ครบๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะครับ MU-X สัญลักษณ์ MU-X อยู่ครบ ตัวนี้มีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 ใช้งานได้ตามปกติแน่นอนนะครับ ตัวสปอยเลอร์สีดำตัดกับตัวชุดสีรถที่เป็นสีขาวมุกนะครับ เปิดให้ชมในส่วนของตัวประตูฝาท้ายของเจ้า Isuzu MU-X คันนี้นะครับผมไปชมกันในส่วนของตัวหัวน็อตครับน็อตแท้น็อตเดิมแน่นอนนะครับเรียบร้อยแบบนี้ครบๆในส่วนของตัวเม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้แน่นอนนะครับเรียงตัวกันสวยๆรางน้ำด้านหลังไฟท้ายตัวไฟท้ายด้านหลังยังคงเป็นไฟท้ายของ Isuzu นะครับผมลักษณะของตัวด้านซ้ายสวยกริบไปแล้วมาดูด้านขวาครับผมด้านขวาไฟท้ายก็ยังเป็นไฟท้ายของเดิมนะลักษณะหัวน็อตยังไม่ได้มีการไขแน่นอนนะครับโช้คฝากระโปรงใช้งานได้แน่นอนนะครับผมหัวน็อตฝั่งขวายังเป็นหัวน็อตเดิมแบบนี้นะครับผมขยับลงมาดูด้านหลังครับผมไฮไลท์ของเจ้ารถครอบครัว7ที่นั่งเนี่ยก็อยู่ที่การปรับเบาะเนี่ยแหละครับในส่วนของตัวเบาะของรถคันนี้นะครับสามารถปรับเบาะได้แบบ 50-50 แบบนี้นะครับสามารถปรับราบได้เลยทั้งสองฝั่งนะในส่วนของตัวเบาะแถวที่3นะครับผมปรับราบได้แบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารถครอบครัว7ที่นั่งเนี่ยออกแบบมาตอบโจทย์ในส่วนของการใช้งานด้านหลังมีในส่วนของตัวพื้นที่เก็บสัมภาระแบบนี้มาให้แล้วครบๆนะครับผมรถคันนี้มีการติดตั้งพรมกระดุมมาให้แล้วรอบคันนะมีจุดชาร์จในส่วนของตัวด้านหลังมาให้ด้วยนะครับตัวนี้สำหรับคนลูกค้าที่นั่งด้านหลังตัวนี้รับประกันได้เลยนะครับว่ามีจุดชาร์จโทรศัพท์มือถือแน่นอนนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวด้านข้างของรถฝั่งขวากันบ้างนะครับว่ารถของเจ้า Isuzu MU-X ที่บริษัทเพชรยนต์นำเข้ามาขายเนี่ยสวยกริบแค่ไหนพามาชมหัวน็อตครับหัวน็อตเดิมแท้แบบนี้นะครับจุด mark ยังอยู่แต้มสียังอยู่จากโรงงานนะครับในส่วนของตัวน็อตด้านในสภาพสวยๆแบบนี้ทุกจุดนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นแบบนี้ทุกจุดนะลักษณะของตัวเม็ดอาร์คกระดูกงูต้องบอกว่าตัวนี้เช็คมาให้แล้วพี่ๆจะซื้อของบริษัทเพชรยนต์พิถีพิถันในส่วนของการนำรถเข้ามาขายนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมแท้แน่นอนนะครับเปิดให้ชมสักหน่อยนะครับไหนๆก็ดูแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าลักษณะของตัวเม็ดอาร์คอยู่เรียงตัวสวยๆแบบนี้อันนี้เดิมแท้ทุกจุดแน่นอนนะครับในส่วนของตัวรถเนี่ยบริษัทเพชรยนต์เป็นแบบนี้ทุกคันนะครับผมเบาะในส่วนของการปรับในส่วนของตัว Isuzu ตัวนี้ครับผม One Motion แบบนี้ครับกดทีเดียวครับเบาะปรับพับได้เลยนะรวมไปถึงในส่วนของตัวเบาะด้านหลังเนี่ยปรับพับได้แบบ 60-40 คุณลูกค้าไปออกแบบการใช้งานในส่วนของรถครอบครัว7ที่นั่งคันนี้กันนะครับที่สำคัญอีกจุดหนึ่งไฮไลท์เด่นๆของรถคันนี้ครับผมด้านบนนะครับจะมีในส่วนของตัวจอกลางนะครับที่เป็นจอทีวีนะสำหรับคุณน้องๆหนูๆเดินทางนั่งบริเวณเบาะแถวที่2แบบแถวที่3สามารถใช้ตัวจอตัวนี้ได้นะครับด้านหลังมีลักษณะของตัวจุดปล่อยแอร์นะครับตัวปรับพัดลมในส่วนของตัวแอร์มีมาให้แล้วครบแน่นอนฟังก์ชันการใช้งานของเจ้า Isuzu MU-X 1.9 The ONYX คันนี้คุ้มค่าแน่นอนในราคา 789,000 789,000 คุ้มเสียเหลือเกินนะครับเปิดให้ชมในส่วนของตัวด้านหน้าครับผม ลักษณะของตัวด้านในนะครับเบาะเน้นโทนสีดำนะเป็นเบาะเดิมแท้โรงงานนะครับเบาะสภาพสวยตึงเดินได้ด้วยได้สีเทาๆแบบนี้เบาะยังคงเป็นเบาะเดิมแท้โรงงานมานะครับลักษณะของตัวเบาะนะครับเบาะจะได้เป็นไฟฟ้า1จุดนะครับฝั่งคนขับนะเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน3ก้านมีมาให้ครบนะครับควบคุมหน้าจอในส่วนของตัววิทยุนะครับและก็หน้าจอมาตรวัดนะครับตัวนี้มีมาให้แล้วครบๆชุดเกียร์ออโต้นะครับด้านในเป็นชุดแอร์ดิจิตอลแบบนี้มีมาให้ครบๆจอทัชสกรีนรวมไปถึงในส่วนของตัวตัดแสงออโต้กระจกตัวนี้ก็มีมาให้แล้วครบแน่นอนนะครับพี่ๆท่านใดที่ดูคลิปถึงวินาทีนะครับสนใจรถคันนี้นะครับพามาชมอีกจุดหนึ่งในส่วนของตัวด้านน็อตนะครับน็อต ฝั่งขวานะครับฝั่ง คนขับนะครับผมสภาพยังสวยเดิมแบบนี้นะครับในส่วนของตัวป้ายเพจที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่ครบแบบนี้แน่นอนนะคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อรถได้สภาพสวยเดิมแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับพี่ๆสนใจเดี๋ยวพี่วีเปิดให้ชมในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านในนะครับผมห้องเครื่องด้านในสภาพสวยเดิมแน่นอนนะครับผมเปิดให้ชมกันแบบเรียวๆเลยนะครับว่ารถคันนี้สวยงามแค่ไหนนะในส่วนของตัว ตอบก่อน โอเคนะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้านะครับผมของเจ้า Isuzu MU-X 1.9 นะฮะตัวนี้ได้เป็นเครื่องเดิมมานะครับเครื่อง DDI ของ Isuzu ตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าสภาพสวยเดิมไม่มีการปรับแต่ง Modify เครื่องยังคงเป็นเครื่องเดิมนะไปดูกันต่อในส่วนของตัวหัวน็อตครับผมซึ่งเป็นไฮไลท์ของการเลือกซื้อรถมือสองอยู่แล้วนะครับหัวน็อตต้องเป็นหัวน็อตแท้หัวน็อตเดิมแบบนี้นะครับทั้งบนและล่างนะครับผมในส่วนของตัวแก้มซ้ายแก้มขวาครับน็อตเดิมทุกจุดนะไฟหน้าครับผมลักษณะของตัวไฟหน้าไทโคอิโตะแบบนี้ไฟท้ายไฟหน้าเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับจุดเม็ดอาร์คหัวน็อตคานหม้อน้ำทุกอย่างสีเดียวกันหมดแบบนี้นะครับพี่ๆมั่นใจได้เลยนะว่าน็อตทุกจุดที่บริษัทเพชรยนต์ เลือกสรรมาน็อตเดิมแน่นอนนะครับป้ายเพจบริษัทอีซูซุอยู่ครบๆแบบนี้นะครับในส่วนของตัวหัวน็อตฝั่งขวาก็ยังคงเป็นหัวน็อตเดิมแน่นอนนะครับได้ชมแบบนี้เหมือนพี่ๆได้มาชมรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์แน่นอนนะครับถึงจะไม่ได้สัมผัสแต่เท่าที่เห็นรายละเอียดตัวนี้พี่ๆก็มั่นใจได้เลยนะว่ารถที่พี่วีกำลังรีวิวให้กับพี่ๆได้ชมอยู่เนี่ยมันเป็นรถสวยเดิมโรงงานแน่นอนนะครับฝากรายละเอียดของเจ้า Isuzu MU-X 1.9 ตัว The Onyx นะครับปี 19 คันนี้นะตัวพิเศษนะตัวขับ 2 สีขาวมุกนะครับสภาพสวยเลขไมล์เพียง 140,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคา 789,000 รถคันนี้ผ่อนอยู่เพียง 13,000 เท่านั้น พี่ๆรายได้ 26,000 ตัวนี้จัดได้เต็มนะครับ ไปคนเดียวจบแน่นอนนะสำหรับรถคันนี้ถ้าชอบนะครับ กดติดตามกดถูกใจด้านล่างไว้ แล้วกดโทรสอบถามรายละเอียดรับโปรโมชั่นดีๆจากเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้พี่วีก็ฝากไว้ด้วย 1.9 The ONYX ปี 19 เลขไมล์ 140,000 กับราคา 789,000 ซื้อรถมือ 2 ทั้งที ซื้อรถกับพี่วี ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับ คุณจะได้รถมือ 2 สวยๆ แน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณมากแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของพี่วีครับผมขอบพระคุณครับ